สวัสดีค่ะดิฉันแอน จักรยานจุฬาธรรมศาสตร์ วันนี้ดิฉันนะคะ จะมาหาคนพลาด ฉันบอกเลยว่าพื้นเวทีลื่นมากค่ะ ฉันไม่ได้มาขายประกันชีวิตค่ะ ฉันมาดูนางงามวันนี้ฉันจะมาสอดส่องนะครับนี่ดิฉันไลฟ์สดอยู่ที่ ห้องส่งที่ ซี ดี เอ็ม เอ็กซ์ Arena นะคะ ข้างหลังห้องนี่คุณลาอุนกับสาวๆงามกำลังประชุมกันอยู่เลยค่ะ แล้วก็ไลฟ์สดทางเตเลโมโด Hola, ¿cómo estás? Mi nombre แอน จักรยานจุฬาธรรมศาสตร์ Welcome to the seventy-third Miss Universe Final Competition. Hello! Hello! Hello, the universe! Woo! Woo! Thailand! I love you. No matter good morning, good afternoon, good evening. สวัสดีค่ะ อ่ะ อ่ะสองพันแล้วไม่รอแล้วฉันเล่นตลกดีกว่าเร็วเธออีกสิบนาทีไม่ก็ไปดีกว่าค่ะ <coughs> บอกเอ่อบอกให้ทราบก่อนนะคะว่าดิฉันก็ยังเป็นหุ้นส่วนอยู่นะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ กระเทยคนไหนไม่พอใจ ฉันจะปรับแล้วก็ปิดสัญญาณไม่ดูค่ะ กระเทยคนไหนที่ซื้อ YouTube แล้วมีประมาณ สิบ หน้าอยู่บนจอนะคะ ฉันบอกก่อนนะคะ ฉันจะแจ้ง YouTube บล็อกหล่อนนะคะ so cheap แม่ซื้อเวทีมาหนึ่งพันแต่ว่าลูกสาวแม่ดู YouTube เก้าร้อย แล้วแชร์กัน สิบ คน มันคืออะไรคะบอกก่อน My God ไม่ได้นะคะ เสียชื่อนะคะ ฟิลิปปินส์ก็ดูอันต่ออัน แต่ว่าไทยแลนด์นี่คือ My God หนึ่งช่องดูทั้งตำบลเลย น่ากลัวมากค่ะ ไม่ได้นะคะ